อง
ค่ะครบถ้วนนะคะสำหรับต่างประเทศเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูความสวยงามชมทะเลหมอกยามเช้านะคะ ที่จุดชมวิวอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกสวยงามมากๆ ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับเนชั่นทันข่าวเที่ยงวันนี้ค่ะ เรา3คนพร้อมทีมงานขอบพระคุณทุกการติดตามพบกันได้ใหม่นะคะ วันจันทร์เราเจอกัน3คนวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สืบเนื่องจากการระบาดของโรคโควิด -19 ระลอก 3 ในประเทศไทย ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บริษัท Thailand Privilege Card จำกัด ภายใต้การกำกับดูแลของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทไดมารุเทรดดิ้งจำกัด ตัวแทนจำหน่ายบัตรสมาชิก Thailand Elite GSSA ได้ตระหนักถึงบทบาทความรับผิดชอบต่อสังคม และขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อความช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยเด็ก ด้วยการบริจาคสิ่งของจำเป็นให้แก่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี โรงพยาบาลเด็ก นำทีมโดยคุณรัชดาวันเลิศศิลาทอง รองผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารและกิจการองค์กร และรักษาการแทนผู้จัดการใหญ่ และคุณพรเทพพันธนาแพทย์ รองผู้จัดการใหญ่สายงานการพาณิชย์และปฏิบัติการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และตัวแทนพนักงาน บริษัท Thailand Privilege Card จำกัด เป็นผู้แทนส่งมอบสิ่งของจำเป็นต่อการดูแลผู้ป่วยเด็ก เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี โรงพยาบาลเด็ก โดยมีคุณวิไลรัตน์ ชัชวลิศกุล หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอก และคุณทรงศิริ นินจุลกะ หัวหน้างานการพยาบาลผู้ป่วยนอก สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี โรงพยาบาลเด็กเป็นผู้รับมอบ